ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาชมออร่าดาบส่องสว่างกันนะครับ แต่เป็นในโหมดความโศกเศร้านะครับ ผมจะ <laughs> ปิดเสียงผมไว้ก็แล้วกันก็ชมให้สนุกนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในดาบออร่าหน้า